อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ กลับมาคว้าชัยในเกมนี้ได้อีกครั้งสำหรับแมนยูภายหลังบุกไปตบเบรนท์ฟอร์ดในสามประตูต่อหนึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งในเกมนี้มีเรื่องราวให้พูดถึงกันมากมายใครตื่นมาดูแค่ผลการแข่งขันอาจจะคิดว่าเป็นทางฝั่งปีศาจแดงเดินหน้าบุกเข้าใส่แต่ความจริงแล้วไม่เป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่าพวกเขาก็เกือบโดนสอยประตูอยู่หลายครั้ง เก้าสิบ นาทีมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างขอบสนามของเรานะครับหยิบยกมาให้หมดแล้วการจัดทัพวันนี้ของราฟรังนิกข่าวดีคงจะเป็นการ comeback ของ Ronaldo ที่สลัดอาการบาดเจ็บลงมาสนามได้อีกครั้งไอหลังจากพี่แกหายหน้าไปช่วงสองเกมหลังสุดส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับเจ้าหนูแอนโทนีอีลันกาก็ยังคงได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องภายหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมล่าสุดส่วนเกมรุกคนอื่นๆประกอบไปด้วยเมสันกรีนวูดบรูโน่เฟร์นันเดสเฟร็ดพร้อมปรับโฉมมายืนในระบบ สี่ สาม สามเกมรับเกมนี้นะครับผมเลือกที่จะ drop แม็กควายเป็นตัวสำรองเนื่องด้วยจากการคาดการณ์ของสื่อว่าปราการหลังกัปตันทีมชาติยังมีสภาพร่างกายที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ตามคาดฟูลแบ็กใช้บริการของอเล็กเตเลสดิเอโก้ดาโลคู่เซนเตอร์เป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับลินเดเลิฟโดยมีสกอตแม็กโทมิเนคอยปัดกวาดอยู่แผงกองหลังซึ่งถ้าหากมองตามรูปเกมที่ปรากฏออกมานะครับถ้าครึ่งแรกแมนยูไม่มีดาบิดเดเคอายืนเฝ้าเสาที่ระหว่างเสามันก็ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะตามหลังไปก่อนก็เป็นได้แต่ทว่าเนื่องในผลงานที่กำลังขึ้นหม้อแบบสุดๆของนายด่านเลือดกระทิงดุทำให้สามารถงัดผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้เซฟเป็นพลวันนับนิ้วมีช็อตสำคัญสามครั้งเป็นอย่างน้อยซึ่งไอ้นี่แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอย่างแท้จริงเพราะถ้าเบรนท์ฟอร์ดสามารถช่วงชิงจังหวะขึ้นนำได้ก่อนรูปโฉมของเกมคงพลิกไปอีกแบบในทันทีและบางทีอาจทำให้ทัพปีศาจแดงพุ่งชนกับความหายนะอีกครั้งเพราะว่ากันตามจริงนะครับแม้ว่าครึ่งแรกพวกเขาครองบอลได้ตามคำสั่งของนายใหญ่แต่มันก็ไม่มีจังหวะทีเด็ดทีขาดในเกมรุกที่แสดงความอันตรายออกมาได้เลยดังนั้นแล้วการมีผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้แบบหลวงพี่เดก็สามารถช่วยกำหนดทิศทางผลการแข่งขันได้จริงๆและอีกอย่างคงมีไม่มากนะครับที่ทีมสามารถกระทุ้งคู่แข่งได้ถึงสามประตูแต่ในด่านผู้นี้ยังได้รับคำชื่นชมพลางถูกยกย่องให้เป็น Man of the Match ของสื่อในหลายๆสำนักถ้าจะถามหาดาวรุ่งที่ดูเหมือนว่าถูกชะตากับรังนิกมากสุดตอนนี้ต้องคงไม่พ้นเจ้าหนูเอนโทนีอีลังกาอย่างแน่นอนครับเพราะนับตั้งแต่นายใหญ่ชาวเยอรมันเข้ามาทำทีมเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีผู้นี้ก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนับเฉพาะเกมลีกก็เป็นแมตช์ที่สี่เข้าให้แล้วซึ่งเหตุผลที่รังนิกเลือกใช้งานเขานะครับก็เพราะว่าประทับใจในการฝึกซ้อมที่สำคัญคือการทำงานอย่างหนักของเด็กคนนี้พร้อมเชื่อฟังคำแนะนำและปรับใช้กับตัวเองอย่างยอดเยี่ยมไม่แปลกที่ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนพี่แกจะแปรสภาพกลายเป็นหนึ่งในขุมกำลังของคนสำคัญในทีมชุดใหญ่ไปแล้วว่าแล้วนะครับอีลังกาก็เริ่มปรับตัวและตอบแทนความไว้ใจได้มากขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกที่ดูตื่นสนามไม่ค่อยมีความโดดเด่นอะไรมากมายก็เริ่มปรับตัวและสร้างประโยชน์ให้กับทีมจนเกิดภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนับตั้งแต่เกมที่เจอกับวิลล่ามาสุดสัปดาห์จนกระทั่งเกมล่าสุดที่สามารถทำประตูแรกในยุคเจ้านายคนใหม่ได้สำเร็จซึ่งนั่นนะครับกลายเป็นประตูที่ปลุกปีศาจให้กลับมามีความมั่นใจอย่างแท้จริงก่อนจะรัวเพิ่มอีกสองตุ่ง และยังมีอีกหนึ่งช็อตที่กลายเป็นไฮไลท์ของเกมนี้นะครับนั่นคือจังหวะการเปลี่ยนตัวของ Ronaldo ออกจากสนามในช่วงนาที เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งปฏิกิริยาของพี่แกชัดเจนเลยว่าออกอาการเซ็งและงอนไม่ใช่น้อยจนถึงขั้นรังนิกต้องลงไปนั่งเพื่ออธิบายเหตุผลในการเลือกการตัดสินใจเปลี่ยนตัวพี่ใหญ่อย่างเขาออกจากสนามซึ่งหากเรามองอีกมุมนะครับก็ถือว่านายใหญ่ชาวเยอรมันมีความใจกล้าแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีความเท่าเทียมและต้องทำเพื่อทีมมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองว่าแล้วหลังจบเกมรังนิกก็ออกมาแถลงไขถึงเหตุการณ์ดังกล่าวใจความว่าผมกล้าพูดว่าผม happy ที่มีเขาอยู่ในเกมวันนี้ผมบอกไปว่าเรานำอยู่ สองศูนย์ และต้องเรียนรู้จากเกมที่วิลล่าพาร์คคือผมจะบอกว่าเราต้องตั้งรับและมันสำคัญที่เราต้องเล่นกองหลังห้าคนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือพลิกล็อกได้ฟังนะคุณ Ronaldo อายุ สามสิบหก ปีเขายังอยู่ในสภาพที่โคตรดีแต่เมื่อเป็นโค้ชคุณจะเห็นได้เลยว่าแววตาคนนักเตะเป็นอย่างไรซึ่งงานของผมคือการตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของทีมและสโมสรและผมหวังว่า Ronaldo จะเห็นในแบบเดียวกันกับผมและอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับในซีซั่นนี้ผลงานส่วนตัวของบรูโน่ แฟร์นันเดสดู drop ลงไปมากกว่าซีซั่นก่อนมากพอสมควรถ้าพูดถึงยอดการทำประตูแอสซิสต์มันลดหายไปมากกว่าครึ่งจากสิ่งที่เขาเคยทำได้รวมไปถึงสิ่งที่เขาเคยทำได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการจ่ายบอลก็ดูเป็นประสิทธิภาพที่จะดูด้อยลงไปแต่ทว่ากับสองเกมล่าสุดก็ดูเหมือนว่าแฟนบอลแมนยูจะได้เห็นบรูโน่ร่างเดิมกลับมาแล้วเนื่องด้วยสองประตูสองแอสซิสต์ที่ทำได้นั้นน่าจะเรียกความมั่นใจกับดาวเตะชาวโปรตุเกสไม่ใช่น้อยภายหลังพี่แกเงียบหายในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับประตูไปนานมากทำให้ตอนนี้นะครับยอดรวมในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของเจ้าตัวทำไปแล้วเจ็ดประตูกับห้าแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดยี่สิบนัดจากนี้แฟนบอลแมนยูก็คงจะหวังว่าบรูโน่รักษามาตรฐานของตัวเองได้และกลับมาเป็นเพชฌฆาตในการทำประตูแอสซิสต์งามๆให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งเพราะนอกจาก เด เค อาร์ ที่คอยกำหนดทิศทางของทีมแล้วนะครับอีกคนคงจะเป็นบรูโน่นี่แหละที่ประมาณว่าถ้าเกมไหนเขามีส่วนร่วมกับเกมรุกเยอะโอกาสที่ทีมจะผลิตประตูได้มันก็ย่อมเยอะไปด้วยพร้อมเพิ่มโอกาสที่จะคว้าชัยเพิ่มไปอีกเท่าตัวเลยนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หลังเกมหากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้เด้อสนับสนุนโดยอร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับอาหารยอดคุณ